โอเค ก็ขอกราบโอ้อะไรบางหน้าขอกราบทุกคนที่มาร่วมงานวันนี้นะครับโอ้ใครมาโอ้สงสัยเป็นผู้ร่วมงานนะครับก็คือผมก็จะถูกปรับเป็นแบบประธานาธิบดีก็ขอบคุณนะครับที่มาร่วมงานกันนะครับทุกคนสวัสดีครับ โอ้ดีใจจังเลยโอ้ยโอ้ย โอ้ดีมากเลยนะครับ ว่าแต่คุณชื่ออะไรเหรอครับผมยังไม่รู้ชื่อเลยผมรับมาเป็นคนถือร่มเฉยๆเนี่ย ผมมีชื่อว่าประธานาธิบดี โทนี่สแตงนะครับนี่ก็เป็นไททันที่เราฝึกมาเป็นอย่างดีนะครับนี่โอ้ยนี่เพื่อนผมเองนะครับ นี่นะครับเพื่อนผมนะครับเขาเป็นคนฝึกนะเราสองคนก็ช่วยกันฝึกมันนะนี่ครับเขาก็ขี่แรดนะครับแล้วก็มีนี่นะครับก็เป็นตัวที่เขาแบบ เลี้ยงกันไว้นะเพื่อแบบช่วยฝึกนะเพื่อต่อสู้นะนี่ก็มีหมูมาควายก็มาหมดเลยนะครับ นะ ไอ้นี่ เฮ้ยนึกว่าจะไม่พูดซะแล้วถ้าไม่พูดฉันจะสั่งลูกน้องให้ยิงแต่ว่านะ ดีแล้วดีแล้วโอเคไอ้หัวหน้า อะไรเนาะ สั่งยิงเลยไหมครับเอ้ยไม่ต้องยิงหรอกเลิกแล้วฮะไหนนะยิงเลยใช่ไหมครับเฮ้ยอะไรเอ้ยฉันบอกว่าไม่ไง ไอ้ยิงแม่งเลยเฮ้ยอะไรเนี่ยเกิดเหตุแล้วอุ้ย <coughs> เฮ้ยมีคนลักลอบประธานาธิบดีเฮ้ยไอ้พวกนี้ก็มา เฮ้ยระวังไอ้พวกนี้มันจะมาฆ่าประธานาธิบดี อุ้ยระวังทุกคนมันบุกมาแล้วอ้าอุ้ยไอ้พวกนี้เฮ้ยใครมาวะเนี่ย ไม่แน่ยิงแม่งเลยยิงแม่งฮะสัตว์อารักขาวอ่ะโอ้ยโอ้โหโดนเตะไปหนังป้าตายเลยครับ โอ้ในขณะที่เหตุการณ์กำลังชุลมุนช้างกำลังหกล้ม ยักษ์หัวขาดกำลังเอาฟัน ควายกำลังขวิดหมูก็ตาย ช้างก็ทำการสู้คนเลี้ยงแรดก็ตาย พวกเขาก็ร่วมมือกันในการต่อกร บางคนก็บอก แล้วประธานาธิบดีล่ะเฮ้ยยิงมันโอ้ยดูโอ้ย โอ้ยรักแร้เธอช่างหอมจริงเอ๊ะไอ้โรคจิต แล้วเรามาดูประธานาธิบดีกัน ไม่ประธานาธิบดีโดนทำการลอบสังหารไปแล้ว ไม่ พวกแกต้อง <coughs> พวกแกต้องตายนี่ค่ะฉันเกาะช้างแล้วหนีก่อนบ๊ายบายเฮ้ยอีช้างบ้าเฮ้ยน้อยแน่ แก โอ้แกทำลายประธานาธิบดีทำไมไม่ทับแม่งเลย ยังไม่ตายเว้ย เฮ้ยทุกคนจัดการมันเลยมันทำลายประธานาธิบดี <coughs> ไม่แน่ตายปะ น้อยแน่แต่ยังน้อยภารกิจฉันสำเร็จแล้วในการลอบฆ่าประธานาธิบดี โอ้ไม่นะประธานาธิบดีเราตาย โอ้ไม่จริงนะ โอ้โหแล้วดูเหลือแค่พวกสัตว์แล้วก็ไอ้พวกนี้ไม่กี่คน โอ้ไม่จริงนะประธานาธิบดีโดนฆ่าไม่ทำไมกันไอ้ชั่วอ่ะ เป็นลมตาย